บทบาทของกัมพูชาในการประชุม เอส ซี โอ ที่จีน สมเด็จฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา เข้าร่วมประชุมสุดยอดองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ Shanghai Cooperation Organization เอส ซี โอ ที่เมืองเทียนจิน จีน ระหว่าง สามสิบเอ็ด สิงหาคม ถึง หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในฐานะประเทศหุ้นส่วนการเจรจา Dialogue Partner ผลลัพธ์ที่กัมพูชาได้มีทั้งบทบาทในเวทีระหว่างประเทศ ซึ่งนายอันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการสหประชาชาติ ชื่นชมการเข้าเป็นสมาชิกองค์การระหว่างประเทศของกัมพูชา พร้อมกับจะสนับสนุนความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชากับไทยให้กลับไปสู่ระดับปกติ ในการเข้าพบหารือกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง สมเด็จฮุนมาเน็ตระบุว่ากัมพูชาจะได้รับความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจากจีนจำนวน ยี่สิบ ล้านหยวน หรือประมาณ สองจุดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งจีนให้กัมพูชานำเงินดังกล่าวไปช่วยฟื้นฟูความเสียหายที่เกิดขึ้นจากที่ขัดแย้งทางทหารบริเวณชายแดนกับไทย พร้อมขอบคุณจีนที่ช่วยทำให้เกิดข้อตกลงหยุดยิง รวมทั้งขอให้จีนช่วยให้มีการทำตามข้อตกลงหยุดยิง เพื่อไม่ให้กระทบต่อชีวิตมนุษย์ ซึ่งประธานาธิบดีสีจิ้นผิงระบุว่าจีนสนับสนุนการหยุดยิงและกลไกของอาเซียนในการเฝ้าติดตามการหยุดยิง พร้อมกับให้มีการตั้ง อาเซียน Observer Team โดยเร็ว สมเด็จฮุนมาเน็ตได้ใช้นอกรอบการประชุม เอส ซี โอ หารือสองฝ่ายกับประเทศต่างๆ เช่น ลาวและเนปาล โดยในการพบกับนายทองลุนศรีสุลิตประธานประเทศลาว ทั้งสองฝ่ายได้ย้ำการเป็นหุ้นส่วน ยุทธศาสตร์รอบด้านระหว่างกัน และขยายความร่วมมือระหว่างกัน นายทองลุนเรียกร้องให้กัมพูชาและไทย ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง และแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี สมเด็จฮุนมาเน็ตพบกับนายเคพีชามาโอลิ นายกรัฐมนตรีเนปาลด้วย โดยได้กระชับความสัมพันธ์ และหาลู่ทางเพิ่มความร่วมมือด้านการค้า วัฒนธรรม และความร่วมมือระดับภูมิภาค สมเด็จฮุนมาเน็ตยังได้กล่าวถ้อยแถลงที่ประชุม เอส ซี โอ สนับสนุน Global Governance Initiative ที่จีนริเริ่ม ขณะที่กัมพูชาในฐานะประเทศหุ้นส่วนการเจรจาของ เอส ซี โอ เข้าเป็นประเทศหุ้นส่วนการเจรจาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สามารถติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้อีกที่ The Intelligence